You always in a mood, fucking around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Oh my God, why shawty tryna test me? To turn up in the back of the jet stream. Candy cup, but she trying to arrest me, lying to impress me, dying to forget me.
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Intouch FF กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมเปลี่ยนชื่อช่องใหม่มาแล้วนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้กด unsub ไปนะครับ คือชื่อเก่ามันแบบเป็นชื่อที่ผมเอาไว้ส่งงานเนาะ ส่วนที่ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็เป็นเพราะว่าผมเรียนนั่นแหละครับ โอเคนะ เดี๋ยวก็มาให้ดูกิจกรรมนี้นะครับ ก็ให้ล็อกอินนะครับ ครบ เจ็ด วันก็จะได้บิ๊กฟุตลายพยัคฆ์ขาวเลยนะครับ ก็ถือว่าเท่เลยทีเดียวนะ แต่ว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่ ห้า หลังจากที่กิจกรรมเริ่มมานะครับ กิจกรรมนี้หมดวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ถือว่ามีระยะเวลาที่นานอยู่นะครับ ใครยังไม่รู้ก็สามารถกดเข้าไปล็อกอินได้ตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับ มันแจก เอส วี ดี สาม กระบอกด้วยนะครับ ล็อกอินครบ ห้า วันนะ เดี๋ยวผมมาดูนะครับ นี่ ท่านผู้ชมเห็นไหม ดูความเท่ของมันนะครับ แม้ว่า เอส วี ดี ตัวนี้จะไม่ได้เป็นตัวที่โหดที่สุดนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวที่สวยที่สุดในตอนนี้นะครับ โอเค วันนี้นะครับเราก็จะมาสุ่ม เอส วี ดี ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มสกิน เอ็ม สิบสี่ มอนสเตอร์ ตัวนี้นะครับ โอเค เมื่อวานคือผมลงไปลองปืนดูนะครับ ผมสุ่มมาหนึ่งกล่องนะครับ แล้วไปลองปืนโดนซ้ำศพยับเลยนะครับ กำลังจะไปสู้กับเขา เขากดออกเฉยเลย ประมาณนี้ได้นะครับ เดี๋ยวมาเปิดกล่องกันเลยดีกว่าเนาะ เราต้องเปิดให้ได้นะครับ คือเกมมันไม่อยากให้เราเสียตังค์อยู่แล้ว นี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้ถาวร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาแล้วนะครับ นี่ เอ็ม หกสิบ นี่ สาม วัน เป็นไง มันตั้งใจครับผมรู้ เดี๋ยวผมมาที่กล่องอันนี้เลยดีกว่านะครับ สกินหลักของกล่องนี้คือ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ แต่ผมได้ไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มันฮิตเป็นในส่วนของ มอนเตอร์ มากกว่านะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าผมจะได้ไหม เปิดทีละ สิบห้า กล่องนะครับ สิบห้า กล่องแรกมา ได้ลดราคาด้วยนะครับ สิบห้า กล่อง เจ็ด วัน เจ็ด วัน เจ็ด วัน โอ้โห โคตรเกลือนะครับ อือหือ กี่วันแล้วนะเมื่อกี้ เปิดอีกนะครับ สิบห้า กล่องลดราคาไปนะครับ มีลดราคาเยอะนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วนะ วันนี้ยังไงก็ต้องได้นะครับ เพชรเราเยอะนะครับ ไม่ได้นี่ก็ไม่ใช่นะครับ อืม เฮ้ย มีคนอื่นดูอยู่ จี เอ็ม เอาไปเปิด มันจะได้เอาไปสุ่มของอย่างอื่นได้ไง ได้เถอะ เปิดมานะครับ โอ้โห เกลือแบบเค็มจัดๆอะคือความจริงผมอยากได้ปืนเป็นแบบในส่วนของอาร์คมากกว่านะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับ ส่วนปืนนี้มันถูกกว่านะครับ ผมเพิ่งรู้นะครับ ก็เลยมาเปิดดูนะครับ เฮ้ย ท่านผู้ชมดูไม่ใช่นะครับ อืม ไม่ใช่เลย เดี๋ยวผมเปิดดู นี่คือผมพยายามลดราคา เอ้ย นี่ไง กดสวมใส่เลย โอ้โห หมดไปเยอะเลยอะ ยู เอ็ม พี ไม่มานะ ผมพอแค่นี้นะ จบกิจกรรมนะ ไม่ต้องมายุ่งกับผมอีกแล้วนะครับ โอเค เราได้ในส่วนของ เอ็ม สิบสี่ ถาวรมาแล้ว โอ้โห โคตรสุดจัดอะเออ วันนี้หมดไปประมาณเท่าไหร่ อันนี้ได้สามวันมาด้วยนะครับ อืม อย่างที่ โอ้โห ท่านผู้ชมดู หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วัน คือแบบเหมือนถาวรอะเออ นี้ได้มาเยอะอยู่นะครับ machine gun ก็จะได้เป็นตัวนี้มานะครับ ก็ไม่ได้ใช้หรอกนะครับ โอเค มันก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ หลังจากที่มี เอ็ม สิบสี่ มานะครับ ผมอยากได้ skin FAMAS มากเลย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะกลับเข้ามานะ กอซ่าผมก็ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ปืนอาร์คนะที่น่าจะแบบ โคโน่น่าจะใช้ได้เรื่อยๆนะครับ ไอ้ skin อาร์คตัวนั้นนะ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ หมดโคตรเยอะ เอา skin นี้ถือหน้าล็อบบี้ไม่ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปลองปืนกันให้ดูเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปเจอในโหมด สี่สี่ กันเลยนะครับ โอเคนะครับ
กันเลย
ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ซื้อ เอ็ม สิบสี่ มาเลยนะครับ อันนี้ผมข้ามให้ตอนซื้อปืนได้เลยนะครับ เพราะว่าผมเก็บตังค์มาค่อนข้างที่จะเยอะนะ เพราะว่า เอ็ม สิบสี่ ในโหมด สี่สี่ นี่มันแพงมากเลยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย เลยนะ ซื้อลูกซองได้เลยนะครับ ผมไม่ค่อยเล่น เอ็ม สิบสี่ ด้วยนะครับ แต่ผมจะมารีวิวให้ดูเนาะ rate drop ก็ให้ดูไปแล้วนะครับ ออกโคตรยากเลยนะครับ ปืน เอ็ม สิบสี่ มันเป็นปืนนัดเดียวนะครับ แต่อันนี้มันมีลั่นสองนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันดีขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าหลายคนบอกว่าอันนี้น่าจะดีที่สุดนะครับ นะครับ เวลาแบบปืนมันลั่นเงี้ย มันก็จะลั่นไวอยู่นะครับ ก็ถือว่าดีกว่าปกติเยอะเลยนะ ปกติคือมันจะแบบปึ้ง แล้วก็เว้น แล้วค่อยปึ้งใหม่นะครับ แต่อันนี้คือมันปึ้งปึ้งปึ้งได้เลยนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ โอเค ผมไม่ได้ยิงเลยท่านผู้ชม ดูยังไงอ่ะ ผมเข้าไปชาร์จไม่ได้ด้วยนะครับ ถ้าแบบรีวิว เอ็ม พี สี่สิบ เนี่ยก็น่าจะง่ายอยู่นะครับ ในโหมด สี่สี่ คือมันเล่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบโหมดโดดร่มเงี้ย อาจจะโอเคนะครับ เพราะว่าตอนเราแบบลงไป เอ้ย เจอ เอ็ม สิบสี่ อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้เปรียบนะครับ หัวแตก เอ้าหัวแตกสองเม็ดแต่เพื่อนเขาแย่งฆ่า ท่านผู้ชมดู คือนอกจากปืนมันจะยิงยากยิงช้าแล้วนะครับ เพื่อนยังจะแย่งฆ่าอีกนะครับ เล่นยากกว่านี้คงไม่มีอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราซื้อมาเลยสองบอกนะครับ ดูเอฟเฟกต์แบบน้อยมากนะครับ อันนี้เป็น skin แบบธรรมดานะครับ แต่เป็น skin ที่โหดที่สุดนะครับ เอ็ม สิบสี่ นะครับ มันจะมี skin ตัวหนึ่งนะครับ มีเป็นแบบเอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่มันก็ไม่ได้แบบเด่นอะไรขนาดนั้นนะ ก็เป็น เอ็ม สิบสี่ ที่สวยที่สุดในเกมนะครับ มันก็ไม่ได้โหดนะครับ มันแบบยิงช้าด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะบวก damage นะ แต่ผมว่ามันแบบบวก damage ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะได้ ยิงแรงนะ เพราะปืนมันยิงช้าอยู่แล้วนะ พอดีอ่ะ พอดียังไม่ได้ยิงนะครับ ขออนุญาตใช้ใช้ซองได้ไหม แบบ ปืนมันขัดใจเหลือเกิน โอเคล่วงไปก่อนนะครับ อีกตัวนึงอยู่ฝั่งนู้นเนาะ โอเคนะครับ ก็ จบกันไปอย่างง่ายดายนะครับ ก็มารีวิวให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเรทราคามันประมาณไหนเนาะ ก็สำหรับคลิปอื่นๆ เดี๋ยวก็จะรีวิวให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.